แน่ ให้ซุยขอแน่ ฮันเห็นบ่เฮ้ยแต่พอแสงข่อยยังบ่ทันได้เอิ้นแล้วเราก็ยังมาบ้านเจ้าคือมาหูจักความกับกว่าหมู่แต่ละพอ โอ้พระอาจารย์ต้องติโอ้ยสาธุโอ้ยให้ผู้เดียวน่ะถืกแล้วข่อยขอผู้เดียว โอ้ยแม่เงินตาเอ้ยอยู่นี่บ่น้อแม่พันนี้โอ้ยอยากเห็นหน้าพ่อผู้ใหญ่เด้อยู่ใส่น้อพ่อผู้ใหญ่เนาะบัดนี้เนาะเป็นตาได้น้ำกันจักลอยบ่ล่ะ โอ้ยเอาปอนใส่ยามนี่ล่ะแม่หมานเด้อบักเสียวยามเอ้ยหมานเด้อบักฝ่าเอ้ยมันหมานเด้ออุ้ยจากสีมันก็เป็นตาห่าวไปหนาอยู่ดอกว่า <laughs> ปาดแม่ข่อยมาสะอ่อนท้องในข้อเจ้าเทแม่ท่านในซุยกับบ่ได้ติแม่ ให้ซุยขอซะนะ <laughs> โอ้ยพ่อแม่เอ้ย โอ้ โอ้ยแม่หนูมาดเอ้ยให้ค่อยขอแน่จากพันแน่เป็นหยังพ่อ ปาด ข่อยนั่งเทศอยู่นี่แต่เศร้าคือเห็นแต่ไม่ออกมาท่านผู้ใส่ไปใส่เบิดเนาะผู้ใส่บันย่อนี่เนาะโอ้ย เป็นตาใดน้ำกันเฮ้ยอีแม่แล้วว่าตายเบิดแล้ววัน <laughs> อย่าเว้าจังสั้นแม่ โอ้ยให้ค่อยขอเนี่ยจากพันเนี่ยเป็นหยังพอออกคันแม่ออกผู้นางอยู่นอกนอกทั้งพุ่นเด้อ ผู้นางอยู่นอกนอกให้ค่อยขอผู้ละไพผู้อยู่ในในให้ค่อยขอผู้ละเก่า ซื้อว่าโยมผู้เฒ่าให้ค่อยขอผู้ละสาว คันผู้ใดเป็นสาวบาทเดียวก็ได้ดอก แล้วจังว่าโยมเอ้ยท่านบาทหนึ่งยังสุดาวาดึงฟ้าโยมเอ้ยเจ้าท่านสิบเจ้าท่านหา ลอตเตอรี่งวดสิมาให้รวยใหญ่เด้อโยมเด้อ สาธุเด้อผู้ใดมาท่านให้ซุยเมื่อนี้ โชคมานร่ำรวยถือกหวยรวยเบอร์สาเด้อผู้ใดบ่มาท่านซื้องวดใดกะหลุยปุดหลุยปัด <laughs> ผู้ใดอยากถือกับมาท่านในข่อยเด้อ เนี่ยข่อยว่าแหละตัวพอผู้ใหญ่เราจกแล้วบ่จกบ่ต้องข่อยห้องออกลำโพงพุ่น <laughs> แล้วจังว่าโอ้ยข่อยกำลังเห็นแม่ว่าเจ้าคือมาซาแท้แม่มาให้ข่อยขอเนี่ย แล้วจังว่าสาธุ ว่าสาธุสาธุเด้อ โอ้ โอ้ยโยมเอ้ยบุญกุศลที่โยมเจ้าก็ไว้ไปทางนาให้หุ่งเฮืองท่านลงไปแล้วรู้เรื่องให้ปาดเปื้องเรื่องปัญญาเด้อโยมเด้อความสุขาสุขีให้ลังโหมกะโยมเจ้า แม่นเจ้าเป็นคนเฒ่ากำลังไกลหรือผิวพรรณให้ปวดพองอย่าเจ็บหัวปวดท้องเป็นมาลองงองแงงอันแห้งน้อยคอยหาย ว่าโยมเอ้ โอ้ยนอปาดพอผู้ใหญ่เราปอนใบลอยลงคอยเห็นใบแดงๆเกือบเป็นเสียงไหลตัวอะไร <laughs> สาธุพ่อโฮมเอ้ยอยู่ใส่นอเป็นตาได้น้ำกันจักลอยบ่นอ โอ้ยเป็นตาได้น้ำกันบ่ละพ่อโอ้ยข่อยอยากเห็นหน้านายกอบตใหม่เด้ไปทางไหนเนาะนายกอบตใหม่เนาะพ่อเสน่ห์น้ำแก้วเนาะโอ้ยข่อยคือบ่เห็นเนาะเป็นตาได้น้ำกันบ่ละพ่อพี่ไก่นี่ข่อยได้500ผู้ได้น้ำนายกผู้เก่า ผู้ใหม่นี่เป็นตาได้น้ำกันจักลอยบ่ละเนาะนี่เนาะ เนี่ยว่าหอดใสแล้วบัดนี้ <laughs> ว่าโยมเอ๋ยในตอนนี้ขอเอาขันเอาผ้าเงินตาเบียบาทขอเทื่อนั้นเทื่อนี้ก็มีขึ้นมากลาย ไว้กะไกเป็นทอสังขารเล่า กะเลยอ่อนหลังกะขวดเอวกะโค้งอันทรงลากว่าแต่หลังเด้อเงินกะยัดใส่บังลอยกะสาบอาจไพ่ ทั้งไพ่ไปไพ่มาคิดอยากหาบอนเก็บเมียนเฮือนบอดีสาด้วยถึงเขาสวยจนเสียแยงยังไปฝากเสียวไว้รักษาให้เบิ่งดู ป้า คนมาแต่กรุงเทพคือมาสองเนาะ เขาคือขอได้น้ำแต่ผู้เดียวละฮะเนี่ยไปใส่ละอีกผู้หนึ่งบัดนี้อ้าว แม่น้อยผู้นั่งทั้งขางเจ้าหนีไปทางไหนละฮะเนี่ย เป็นแต่ได้น้ำกันบ่เนาะฮะเนี่ยเนาะ โอ้ยพอโฮมละมาพอสาธุเด้อเจ้ามาท่านให้เสียงเจ้าใสกว่าเก่าเด้อพอเด้อเว้าหยังก็ให้เรียนไหลอีพอพอ พอ ให้คอยฝากความแน่ ผู้ชายบ้านย่อเบิดซำนี่ติพ่อ มีตัวนี้มีสองคนนี่บ่บอกเพิ่นมาอีกแน่เด้อ บอกเพิ่นว่าเอาพ่อเจ้าเว้าใช่ไหมผู้ชายบ้านย่อมาทาน โอ้เจ้าบ่เว้าให้ข่อยแน่ เอ้าเจ้าบ่เว้าเพิ่นสิมาติพ่อ โอ้ย มาทานแน่ว่าซั่นมาทานแน่อย่าขี้ที่หลาย
ท่านบ่เอา ว่าพระอาจารย์มันว่าพวกผู้ชายไปใส่เบิดว่าซั่นมาท่านเนี่ยจะขี่ที่ไหลว่าแต่เพิ่นว่า
จังสี่ละพ่อมันจึงแมนเขาจึงไปกันได้ <laughs> เอ้า ฮอดใส่อีกแล้วบัดนี้โอ้ย จบบ่น้อมื้อนี้น้ออีแม่คอยไปขออยู่บันยอขอเงินได้หลายหลายบ้าสิเอาไปฝากไว้น้ำไผ่นอขอรวบรวมสตางค์ไว้เป็นเงินไทย400 บาทแม่น้อย บ้า400 บาทหมู่เจ้าว่าแต่หลายปีขึ้นหลังนี่มันหลายเท่เด้เนาะอีแม่เนาะโอ้ยรวยพุ่นแล้วผู้ใดมี400 บาท โอ้เอาไปฝากไผไว้นอ ขั้นสิเอาไปฝากแม่เพื่อนผิดไว้ก็ข่อยย่านแล้วเอาไปซื้อห้าน้อยแม่อีแม่ โอ้ยบันยอแห่งแม่เลขหลายอยู่สันเด คิดอยู่เอาไปฝากไว้เนาะฝากหลวงพี่ต้องบ่ฝากหลวงพี่ต้องก็ยัดซื้อลอตเตอรี่เบิด โอ้ยคิดแล้วไปฝากไปว่า ฝากแม่แก้วบ่เนาะ เอ้ยแม่แก้วเราก็สิ บ่เอาไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อเหล้าซื้อห้าน้อยเบิดคือกันบ่เนาะบัดนี้เนาะ คิดเบิ่งแล้ว ฝากไว้ก็ โอ้ยบ่ได้ดอกเจ้านายสิเอาไปซื้อ40ดีกี่เบิดเสียหายหนักอีกโอ้ยบ่ได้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  มีเสี่ยวอยู่ยาย ข่อยมีเสี่ยวอยู่เด้ สิเอาไปฝากเสี่ยวไว้ โอ้ยก็เสียได้ตัวเนาะเสี่ยวหักเสี่ยวแพงกันเนาะยายบ้า เพื่อนว่า หมู่กินเนี่ยหาง่ายเด้ยาย เพื่อนกินหาง่ายบัดเพื่อนตายเด้บัดนี้เอิ้นรถบ่เต็กตึงพุ่นแล้วเนาะยายเนาะ แต่ว่าข่อยสิเอาไปฝากเสี่ยวไว้ เอาหยัดใส่บังไม้ไฟไปฝากเสี่ยวไว้บอกว่าเสี่ยว เฮาสิเอามาฝากตัวไว้สิขอไปทางหน้าขอไปบ้านอื่นเฮาขอได้ซ้ำนี่ฝากตัวไว้รักษาให้เบิ่งดูสันเดแม่พรม เอาไปฝากเสี่ยวไว้ ก็เลาะขอไปหลายฝ่าลาปี4ปี5 5ปีแม่น้อยเอ้ยมันบ่คือเก่ามันบ่หมานคือบันยอตัวละโอ้ยก็เลยโง่มาตามเดิม มาเอาเงินน้ำเสี่ยวขึ้นหมอ เงินเฮาฝากตัวไว้แต่หลายฝ่าลาปีแล้ว โอ้ยเฮาสิมาเอาน้ำตัวขึ้นนี่ได้บ่น้อ มันก็ว่ามันเอาเงินข่อยไปจ่ายเบิดแล้วอีแม่โอ้ยข่อยมาคิดยากแต่เนาะเอาตัวเอาเงินเฮาไปจ่ายเบิดตัวสิเอาไสมาให้เฮา บ่มีแล้วมันว่าโอ้ยข่อยก็ขึ้นมาโกบักโม่แหละอีแม่บักหาทางใส่ทางผากทางพุ่งมึงเอ้ยข่อยว่า เงินกูฝากมึงไว้กูขอจนปากเปียก ยังไดมึงเอาเงินกูไปจ่ายเบิด แล้วเฮ็ดจังไดมึงสิเอาใส่มาใส่กูแล้วข่อยว่าอีแม่ โอ้ยเฮาก็เบิดปัญญาแล้วหมอเอ้ยว่าซั่นมันว่าเฮามีลูกสาวอยู่เฮาเอาลูกสาวให้ตัวแทนได้บ่ว่าซั่นบ้า ลูกสาวโตนี่ จักปีแล้ว16 ปีนี่แล้วว่าซั่นยังอ่อๆอยู่เด้ซื่อว่าจังไดซื่อว่าอามิตตาห้อยมันงามส่ำใดล่ะมันส่ำแม่อำพรอยู่บ่ข่อยว่า ข่อยก็เลยว่าเอ้า คันว่าตัวเสี่ยวลูกสาวให้เฮาติเสี่ยว เอาใหม่เฮาเบิ่งหน้าเบิ่งตาก่อนนะว่ามันงามส่ำใดเอาใหม่เบิ่งแล้ว ข่อยก็บ่ขินบ่คันแล้วยายเอ้ย อ่ะ เอาก็เอา เฮาบ่ว่าดอกเสี่ยวเฮาสิเอาลูกสาวตัวนี่ละว่าซั่น ข่อยก็ภูมิใจคักแล้วใหญ่ได้ยินแต่ เพลงเขาร้องเนาะเขาข่อยได้เมียสาวเนาะมันก็ถือใจรถแล้วได้ยินแต่สนุกสิงหมาดเขาร้องเนาะแห่งบ้านเขาแห่งไก่บ้านสนุกสิงหมาดสำเร็จยายผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีนพุ่นแล้วโอ้ยมันก็ถือใจข่อยรถแล้วปีนอายุลงไปหาบ่ได้พุ่นแล้ว ถือใจข่อยปานนั้นข่อยก็ฟ้าวแล้ว จูงเอาเมียสาวฟ้าวขึ้นแค่หากระตูบตองมองมั่วขั้วเอาแขนนั่งหน่อยเมียแพงบ่ได้แตงแย่งใส่ผามตูบหน่อยบอนเคยยังนั่งนอนเนี่ยคอยว่าแม่หน่อยเราเริ่มเขากับบันย่อได้เลยเด้จังใดตีคือเขาได้วางเว้นนี่อีแม่เราถือจานเลาะไปแม่หน่อยเราบ่มีเงินเหรียญเราก็เอาใบเศร้า ใบเศร้ามันหลายเทื่อหลายบัดนี้ แล้วก็ไปแลกเงินเหรียญมาไว้ คอยว่าสิท่วงเจ้าอยู่แม่น้อยเอ้ยข้าเจ้าเอาใบเศร้าเบิดมือบ่เจ้าบ่มีเงินเมื่อกรุงเทพเจ้า ข่อยกับฟ้าวผ้าเมีย ขึ้นกระตูบตองมองมั่วขั้วเอาแขนนั่งหน่อยเมียแพงบ่ได้แต่งแย่งใส่ผามตูบหน่อยบ่เคยอย่างนั่งนอนเมียข่อยกะดี ดีตัวละอีแม่แต่เก้านี่ตามตนตามโตข่อยเด้แม่แก้วแม่เหล่า มีแต่ขี้หิดขี้กา ได้เมียมาแล้วเมียบ่ละบัดพัดสีอุ้ยบ่เคยหายบ่เคยจมบ่เคยด่าข่อยจักเถื่อ ผู้หญาผู้ยิ่งบันยอ ให้เอาคือเมียข่อยเด้อ ให้เอาแนวเมียข่อยจังไดติอย่าหาปล่อยผัวเด้แม่พม อย่าหาปล่อยผัวเด้เจ้า เอ้ยแม่นบ่ข่อยได้ยินว่าแม่พมนี่แหละอันดับหนึ่งเศร้าเด้อผู้ใดหาตำตับหาตำใส่หาตำไตหาตำพุ่งนั่นน่ะเศร้าเด้อแม่เด้อ ลังคน มาไหว้พระคือตัวละย่ามเขาพรรษาหลวงพ่อเพิ่นพาไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ ภะคะวะปะภะคะวะ ยุงบินมาจับฝ่ามือหิดแผลโลด เฮ้ย มึงมากัดกูตายแม่มึงอย่างบักยุงภาคนี่บัดว่าบ้าไปอีก บัดแล้วยังสำนันยังบ่พอเด้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บัดมีผู้มีผัวตัวอีแม่กลับเมื่อเฮือนเมื่อซ่านเห็นผัวยืนเหี่ยวอยู่หน้ากำแพงผัวเมาในจนโอ้บักภาคมึงเอ้ยกูว่าแล้วมึงสแตกมาอีกแล้วมึงสแตกมาอีกแล้วมึงสิตายติมึงบ่ได้กินเหล้าจากมือด่าผัวตัวละอีแม่จะหาเหตุเด้อ ผู้ใดมีผัวให้แพงผัวตัวแม่พ่มเอ้ย ให้เว้าคือข่อยเว้าเด้อ แม่นอีพอแล้วเมาซำใดก็ให้เจ้าว่าโอ้ยผัวค่ำผัวคุณโอ้ยผัวท้องค่ำเอ้ยมาเมาเป็นตะแพงแทนนอ ผัวผู้ใดว่าให้ว่าจังสี่เด้ออีแม่เด้อ แต่ว่าเมียข่อยดีดีเด้แต่ว่าก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าผู้ชายในบ้านย่อเขาก็อิจฉาเมียข่อยตัวแม่เอ้ยอิจฉาจังใดติเมียข่อยบ่ละบัดพัดสีข่อย เขาก็อยากให้เมียเขานี่เฮ็ดคือเมียข่อยก็เลยไปให้เมียเจ้าของว่าหมู่เจ้าคือบ่เอาแบบอย่างนางอมิตตาเนี่ยหมู่เจ้าบ่เห็นทีนางอมิตตาแล้วบัวละบัดพัดสีพอใหญ่ซุยให้หมู่เจ้าเอาจังสั่นแน่บัดนี้มีมือหนึ่งเมียข่อยไปตักน้ำยิงชาวบ้านพร้อมหน้าพวกถึกดาโกลาหลว่าผัวตนบ่เคยตีหากบ่มีอีนางบาพากันไปลุ่มดาเมียข่อยอยู่ริมท่าเรื่องหน้าเสียดเยยอียิงถอยต่างแดน ด่าเมียข่อยว่าโอ้ย จะเป็นมึงเบิดปัญญาแล้วที่อีอมิตตาเอ้ย ผู้เบาผู้เพี้ยว ผู้นุ่มๆแน่นๆมึงก็บ่มีปัญญาเอาทีเอาแม่เพ้น เฮาได้น้ำกันเลยตีแม่กันซุยเฮายังบ่ได้น้ำกันเด้โอ้ยข่อยโง่มาคือเก่าได้บ่ได้ข่อยบ่ยอมได้น้ำเจ้า ด่าเมียข่อยเมียข่อยก็ให้ย่อยให้ยังมาตัวแม่เหลาเอ้ยข่อยก็เลยว่าโอ้ยอมิตตาจ๋า อมิตตาจ๋าข่อยก็ว่าจังใดไอ้ซุยก็หักเจ้าคือเก่านี่แล้วบ่ต้องห้องบ่ต้องให้ผู้ใดตีเจ้าบอกอ้ายมาโลดอ้ายสิพาเจ้าขึ้นเฮือนพ่อผู้ใหญ่สถิตพะวงโลดข่อยก็เลยว่าอีแม่บัดนี้ฟังซอยข่อยแน่เด้อแม่ผู้ใดตีเมียข่อยฟังซอยข่อยแน่เด้อ ว่าอีว่าอันขี้เข็บนั่นก็บ่ได้ตอดอันแมงงอดนั่นก็บ่ได้ปากกูนาเขาด่ากูนาเขาตีกูนานาพามนา คือว่าอีหนึ่งนั่นมันมาจับแขนกูหยอกแล้วซ้ำมากอกกูอีนั่นก็หายอีหนึ่งนั่นผมแดงแดงจอนจอกแลบเลียนออกใส่กูอีนั่นก็หาย อีหนึ่งนั่นตามออดปอดดาคอดขอดมันกองก้นใส่กูอีนั่นก็หาย อีหนึ่งนั่นนมยันยานมันตีพันลานแล้วเอากำปั้นฟาดหลังกูดังอัก จนกูสมัครนำลายนั่นแห่งหาย โอ้ย แม่เอ้ย ผู้ใดน้อตีเมียข่อยนอบัดนี้น้ออีหนึ่งนั่นผมแดงแดงจอนจอก แลมแลบ ลิ้นออกใส่กู เนี่ย ผู้ใดล่ะผมแดงนั่งอยู่นี่ เนี่ย พร้อมทั้งอีผมขาวพร้อม กำปั้นฟาดหลังกูดังอักเนี่ยผู้ใดผมขาวบัดนี้ ฮะ ยาย 1 2 3 4เนี่ย เจ้าตีแม่ตีเมียข่อย แม่นบ่ เฮ้อ ผู้ใดตีเมียข่อย อีหนึ่งนั่นนมยันยันมันตีพันล้านเอากำปั้นฟาดหลังกูดังอักจนกูสมัครนำลาย โอ้ยข่อยมาอีตนเมียข่อยแท้นอ ว่าพามเอ้ยกูอยากอายเหลือล้นจึงเฮหนกับเตาต่อแต่นี้เขาและน้ำสีเศร้ายุงบ่หาคันมีท่าสาใส่ตังเตียนใส่สวงกูสิยังอยู่ยังอันเทียมข้างพังสองคันบ่มีกูสิคืนเมื่อห้องเฮือนสั้นบ้านพ่อแม่กูแล้วจังแม่นอยู่ยากเท มันอกแน่นอ่างมันโอ อ่างมันโอ โอ้ โอ้ โอ้ย นอ โอ้ย แม่เพื่อนผิดเอ้ย เมียข่อยบอกให้ไปขอท่าสาใส่ตังตีนใส่สวง กูสิยังอยู่ย่ำเที่ยงข้างพังมึง ขั้นบ่มีกูสิขึ้นเมื่อห้องเฮือนซ่านบ้านพ่อแม่กูแล้ว จังแม่นอยู่ยากแท้มันอุกแน่นอังมโนมันบอกให้ข่อยไปขอคนใส่ โอ้ย ขอใส่น้อขอคนใส่บัดนี้น้อ ข่อยก็เลยบอกว่าอมิตตาเอ้ย ต่อแต่นี่เขาและน้ำพี่สิเต้าตักเองสิร้องเพลงให้ฟังเสียงกล่อมนอนอยู่ในมุง อมิตตาว่ายังหยุ่งพวกเมียใส่ผัวเป็นกำกอ ต่อแต่นี่เขาและน้ำสิเศร้าหยุ่งขั้นบ่หาว่าสัน เนี่ย เฮ็ดจังไดล่ะแม่เมื่อคืนนี่นอนในมุงตัวแม่น้อย ข่อยร้องเพลงกล่อมเมียข่อยเนาะข่อยก็อยากให้เขาใจดีนั่นนะเขาบอกให้ข่อยไปขอคนใส่ข่อยก็คิดยากอยู่เด้ ข่อยก็ว่าอมิตตาเอ้ย อ้ายมันจน มีพริกก็กินพริกเนาะนางเนาะ บ่มีเกลือก็กินบ่มีเกลือก็กินเกลือเนาะ มันตอบข่อยว่าจังไดแม่ มึงก็เว้าง่ายแล้วบัดบ่มีพริกบ่มีเกลือมึงเสกกูสแตกหยังมันว่าโอ้ยเจ้าจะเว้าจังสั่นดอกนางความหักทั้งสองเฮานี่ก็คือขี้ลอยน้ำปลาบ่ตอดขี้ก็บ่แตกเฮาก็บ่แยกจากกันเด้นางอ้ายหักน้องคือใบตองห่อขี้ส่วนอมิตตานี่หักอ้ายคือขี้ห่อใบตองเนี่ยบ่เนาะข่อยว่า ข่อยก็จีบเมียข่อยปลอบใจเมียข่อยสั่นแล้วเมียเอ้ย บัดนี้ข่อยก็บอกเมียข่อยเนาะอมิตตาเจ้ายกนิ้วขึ้นหานิ้วเบิ่งก่อนนะข่อยว่าเมียข่อยก็ยกขึ้นหานิ้วคือข่อยบอกได้อมิตตาเอ้ย5 ลบ 2เหลือหยัง โอ้ยมึงเฒ่าสิตายแล้วมึงก็บ่ฮู้ติเมียข่อยว่า5 ลบ 2ก็เหลือ3สันตัวแม่นบ่บ่แม่นเด้อมิตตา5 ลบ 2ก็เหลือ I love you สันตัว ข่อยว่าข่อยจีบเมียข่อยตัวอีแม่ ผ่านนะเขาก็ยังบ่เศร้าเขียดบ่เศร้าเขียดปะนะข่อยก็ร้องเพลงกล่อมเมียตัวแม่เป็นแฟนคนจนต้องทนในน้องพี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก โอ้ย ข่อยว่าข่อยสู่แม่ผมบ่ได้ดอกข่อยเบิ่งอยู่ไลฟ์สดมื้อวานนี่ มื้อก่อนนี่จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้าพะนะเพิ่นม่วนกันว่าซั่น ข่อยเบิ่งอยู่เพิ่นไลฟ์สด โอ้ยข่อยว่าแม่ผมแล้วคือมาม่วนก่อนหมู่แท้เนาะ ข่อยว่า โอ้ยเฮ็ดจังใดเนาะฮะเนี่ย สิไปขอ ลูกหลานผู้ใดล่ะ มาให้ แม่ละเอาแม่